ป๊าดจิโทพี่น้อง ข้าวโป่ง ใครอยากรู้เรื่องข้าวโป่ง ตามผู้การมาครับ ตามมาเบิ่งไกลๆ เลยครับพี่น้อง ข้าวโป่งครับ ข้าวโป่ง ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้การสิพาพี่พาน้องเฮามาเบิ่งกันตอนการทำข้าวโป่งแบบโบราณพี่น้อง ตั้งแต่เริ่มต้น ตั้งแต่มาข้าวนึ่งข้าวเลยกันทีเดียวครับ จนสำเร็จว่าเพิ่นนำไปตากพุ้นละ นำไปตาก นำไปบรรจุส่งลูกค้าเนาะครับ เฮาสิมาเริ่มนำเบิ่ง พาพี่พาน้องเบิ่งตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยครับ อันนี้หม้อข้าวหม่าที่เพิ่นเตรียมไว้ถ้านึ่งเนาะครับพี่น้อง เป็นข้าวหม่าประมาณ มันสิเป็นข้าวเม็ดหักท่อนบ่ครับคุณพี่ เพิ่นเอิ้นว่านี่
ข้าวหัก
ข้าวหักท่อนเนาะครับ เพื่อมันง่ายแม่นบ่ครับ หรือจั่งใด คือต้องใช้แต่ข้าวแบบนี้ครับนี่
มันอ่อนดีแล้วมันก็ตำง่าย
อ๋อ มันอ่อนดี ตำง่าย
ราคามันก็ถูก
ราคาถูก ต้นทุนนำเด้อพี่น้อง สำคัญคือต้นทุน นี่ครับ เป็นอันข้าวหักท่อน บ่แม่นข้าวปลายแม่นบ่ครับนี่
บ่แม่น
บ่แม่นเนาะครับ บ่แม่นข้าวปลายเนาะ
ข้าวคัดคือกันนี่ล่ะ
อ๋อ ข้าวคัด
ดีดหยังออก
ข้าวคัดพิเศษ โอ้ หอมนะ ข้าวพันธุ์อิหยังคือหอมแท้ ข้าวหอมหอมพี่น้อง ซาวข้าวขึ้นมา
กข 6
เป็นข้าวเหนียวเด้อเนาะครับ แม่นหรือข้าวเจ้าครับนี่
ข้าวเหนียว กข 6
ข้าวเหนียว กข 6 ข้าวเหนียวอื่นตำบ่ได้พี่น้อง ฟังดีๆ เด้อครับ
ตำบ่แหลก
คือยี่ห้อพันธุ์ข้าวคือกข 6 เพื่อตำง่ายละเอียด แล้วก็คงความอร่อยนะครับคุณพี่ แม่นบ่ มันมีสูตรอยู่พี่น้อง เพิ่นมาข้าวไว้จั่งซี้แล้ว มาแล้วก็มานึ่งคือจั่งข้าวเหนียวบ้านเฮานี่แหละครับ นี่แหละครับ การทำข้าวโป่งแบบโบราณเนาะครับ คุณพี่ถามจริง ตื่นมาเฮ็ดได้จักทุ่มจักยามครับเนี่ย
ตี 2
ตี 2 นำ ลุกขึ้นมานึ่งข้าวนี่ครับ โอ้ แสดงว่าผมมานี่ได้หลายครกได้หลายถาดแล้วแม่นบ่ โอ้ พี่น้อง อัน ลุกมาเฮ็ดอยู่ผู้เดียวจั่งซี้เลยติครับ บางมื้อ
ก็มีผู้เฮ็ดซอย กับแฟนกับเพิ่นเฮ็ดซอยแล้วเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานของเพิ่น
อ๋อ พอสายขึ้นมาจักหน่อย แฟนไปเฮ็ดงานซอย
เออ ก็มาตำเฮ็ดปั้นให้
ครับ
ไปมาเพิ่นก็ไปทำงานของเพิ่น
นี่ครับ เป็นหม้อข้าวบ้านเฮา บรรยากาศบ้านเฮาแท้ๆ ครับ การนึ่งข้าว เตรียมข้าวขึ้นนึ่งนะพี่น้อง อยู่ในนั่นล่ะครับ หนึ่งมื้อเรียกหวดครับคุณพี่
สี่หวด
โอ้ สี่หวดสี่ครก
เอออันนี้สิหนึ่งแบ่งหนึ่งดอกว่าหนึ่งเต็มคือหวดนั่น หนึ่งเต็มมันนานขึ้นนานได้ตำ
คือมือหนึ่งนี่สี่ครกมันเถอะครับ
แม่น
โอ้
ช่วงนี้บ่คันได้เฮ็ดหลายดอกเฮ็ดเวียกเขาแล้วมันมาแล้ว
อ๋อเฮ็ดงานอย่างอื่นไปนำเพื่ออันเฮาต้องเฮ็ดงานอย่างอื่นพร้อมหมดเลยครับมีหน้าที่เฮ็ดข้าวโป่งอย่างเดียวนี่
แม่เฮ็ดอย่างอื่นนำมันแล้ว
ครับ
มันไม่ยากในช่วง
นี่ครับตื่นขึ้นมาลุกมานึ่งข้าวต้องขยันเด้อพี่น้องผู้ใดว่าเฮ็ดข้าวโป่งมันง่ายๆเห็นเขาเจ้าปั่นไปขายน้ำซอกซอกซอยนี่บ่แม่นว่าเฮาสิได้มากินง่ายๆเด้อครับ พี่น้องนี่เพิ่นเปิดโอกาสให้การห้างทางช่อง YouTube มาถ่ายทำวิธีการทำข้าวโป่งเนาะจะขอบอกขอบบุญขอบคุณเพิ่นที่มีน้ำใจเอื้อเฟื้อให้นำเสนอการเฮ็ดขนม สู่สายหูสายตาพ่อแม่พี่น้องที่แฟนเพจอันขอบคุณแฟนเพจแฟนรายการด้วยครับที่คอมเมนต์มาว่าอยากเห็นตั้งแต่ขั้นตอนเริ่มต้นว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดข้าวโป่งนี่เบิ่งกันยาวๆเลยครับมื้อนี้จนว่าเพิ่นสิได้บรรจุใส่ถุงพุ่นล่ะจังสิหนีจากเพิ่นมื้อนี้ครับ
ไว้มันจังหอม
ปิดไว้ยังหอมพี่น้องมีทั้งเตาถ่านเตาแก๊สเนาะครับเนาะใส่หนึ่งน้ำกัน
ใส่ทั้งแก๊สทั้งถ่าน จังทัน
มันต้องสิทัน
เจ้าเขา
หนึ่งสุกแล้วแม่นบ่ครับนี่
ถูกแล้ว
นี่พี่น้องข้าวนึ่งสุกอายทวนๆเลยครับมันสิเอาไปตำบัดนี้ครับเพิ่นว่าตำข้าวโป่งเนาะ
ต้องตำร้อน
ตามมาเบิ่งครับพี่น้องการตำ
ๆมันอยู่บ่ได้
อ๋อใส่ถัง
มา
หิวไปใส่ครับนี่นะ
มาตาม
เอาโอ้พี่น้องเบิ่งลงตำข้าวโป่งเพิ่นโอ้สะอาดสะอ้านดีโอ้เหลี่ยมมงๆเลยพี่น้อง
อย่ามง
โอ้เอา
ขอถอดไฟออก
โอ้อายหวนๆเลย นี่คือ ต้องยกจากเตาลงมาใส่ครกจั่งซี้เลยแม่นบ่ครับนี่
แม่น
โอ้ผู้เฒ่าบ้านเฮาเอิ้นครกหยังเนาะครับนี่เนาะ
ครกกระเดียง
ครกกระเดียง พี่น้องเอ้ยเบิ่ง
น้ำลูบสาก
เพื่อบ่ให้ข้าวติดสากเนาะครับ เออ โอ้ ขั้นตอนการตำแล้วครับพี่น้อง ตำใช้เวลานานบ่ครับคุณพี่
30 นาที
โอ้ ต้องกำหนดเวลาเลยแม่นบ่ครับเนี่ย
ห่าลางเทื่อก็กาย ห่าลางเทื่อก็นี่ล่ะ ประมาณ 30 45 คันครกใหญ่ก็เป็นชั่วโมง
อ๋อ
มีข้าวน้อยก็ตำบ่โดน
เอ้า เฮาต้องตำหรือเฮาคือบ่ปั้นไปตากโลดครับ <laughs> หรือบ่ได้บ่ครับนี่
บ่ได้
โอ้ ไงพี่น้อง
เป็นเม็ดเนาะ ตำให้มันละเอียด
เบิ่งเด้อพี่น้อง ขั้นตอนการตำเพิ่น ตำอยู่จั่งซี้ล่ะติครับ
ตำจนแหลก แหลกแล้วจั่งใส่น้ำตาล
ได้ใส่น้ำตาลใส่หยังบ่ครับนี่
ใส่
อ๋อ
ใส่น้ำตาลกับน้ำแตงโม
น้ำแตงโม อยู่ที่ อ๋อ ใส่น้ำตาล เพิ่มความแซ่บเด้อพี่น้อง ใส่น้ำตาล ใส่น้ำแตงโมในขั้นตอนการตำแม่นบ่ครับเนี่ย
แม่น ตำแหลกแล้วจั่งเอาใส่
ครับ อ๋อ ต้องตำให้มันแหลกๆ ซะก่อนจั่ง เริ่มแหลกแล้วครับ
น้ำต้องลูบสากตลอดเลย
หืม
น้ำต้องลูบสากตลอด อ๋อ ข้าวมันจั่งบ่เหนียวติดสาก
อย่าลืมเด้อครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งกะคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังแรงใจผู้เฮ็ดข้าวโป่งนำ แล้วก็ผู้ถ่าย เอาความรู้ ถือว่าเก็บความรู้เลยครับ การทำข้าวโป่งแบบโบราณเนาะ ก็เริ่มสิหายากแล้วครับ การทำข้าวโป่งแบบนี้นะครับเนาะ เพราะส่วนใหญ่มีแต่ไฮดรอลิก แล้วก็เป็นโรงงานครับ แถวอื่น แล้วก็ตามนี้ก็มีหม่องอนุรักษ์ คือภาคอีสานบ้านเฮานี่แหละครับ แล้วก็เขตอำเภอนี่น่าสิมีแค่หมู่บ้านเดียวนี่แหละครับ หรือหลายหมู่บ้านบ่คุณพี่
หลาย ตำบลนี่แม่นเบิด
อ๋อ ตำบลนี่แม่นเบิดเพิ่นว่า อ๋อ หนึ่งตำบลเนาะครับ ตำบลพรหมสวรรค์ครับ
มันเป็นสินค้าโอท็อปหนึ่งตำบล ผลิตภัณฑ์
เป็นสินค้าโอท็อปพี่น้อง ของตำบลพรหมสวรรค์ นี่แหละครับ ครับพี่น้อง หลังจากที่เฮาเบิ่งคุณพี่เพิ่นตำใส่ครกกระเดื่องตำแล้วนะครับ บัดนี้เฮาสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งกันลงแผ่นพิมพ์ให้มันกลม นำมาเบิ่งพี่น้อง ขั้นตอนแบบสมบูรณ์ ต้องบอกว่าขั้นตอนสมบูรณ์ของมื้อนี้นะครับ ได้มานั่งถ่ายทำอยู่กับคุณพี่บังออนนี่ล่ะ ใช้เวลานี่ครับ ปาเข้าไป 2 ชั่วโมงกว่าแล้วนะครับเนาะ มาอยู่กับคุณพี่ มาเบิ่งครับ มาเบิ่ง ปั้นเป็นพิมพ์แล้วเพิ่นก็มาตากไปเรื่อยๆครับ เต็มถาดก็คือเอามาตาก อย่าลืมเด้อครับ ผู้ใดผ่านเข้ามาเบิ่งหรือผ่านเข้ามาเห็น นี่คือช่องการห้างมาเลาะครับ มื้อนี้มาเลาะเบิ่งการทำข้าวโป่ง ขั้นตอนแบบโบราณครับ โบราณแบบผสมผสานครับ โบราณผสมผสานสมัยใหม่เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ได้ แต่ก็คงความแบบโบราณแบบ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์พี่น้อง ตามยุคตามสมัยนะครับ บ่ใส่สมัยใหม่หลายก็ มันก็สิเมื่อยกับการทำงานของเฮา เฮาก็ต้องมีผสมผสานกันไปเรื่อยๆพี่น้อง ทุกอย่างครับ การพัฒนาคือหนทางความฉลาด เอาขึ้นจากครกมา มาบดจังซี่แหละคุณพี่
ปั้น
มาปั้นรูปเนาะ เพิ่นว่าลงแผ่นกลม เดี๋ยวเราสิเบิ่งคุณพี่ตากเต็มแผ่นเลยครับ เต็มถาด ยกไปตากพุ้นละ แล้วก็สินั่งถ่าจนกว่าสิแห้ง แล้วคุณพี่สิมาบรรจุใส่ถุงให้เฮาเบิ่งว่าเป็นถุงแบบใดที่ออเดอร์แต่ละถุงพี่น้อง แล้วก็สิมีรถมารับพุ้นล่ะครับ นี่คือถ้าถือเป็นขั้นตอนช่วงกลางๆ แล้วนะครับ ใกล้สิยกไปตากแล้วก็เก็บเข้าฮ่ม แล้วก็บรรจุใส่ถุงครับ คุณพี่บังอรอายุเท่าใดแล้วครับ ปีนี้คือแข็งแรงแท้
49
โอ้ 49 แล้วพี่น้องเบิ่ง ผู้หญิงตัวเล็กๆ แต่ทำงานเหมือนกับชายสันทอช้างพี่น้อง เบิ่งเด้อ ผู้ชายสันทอช้าง เบิ่งตัวอย่างของคุณพี่บังอรไว้ครับ มีแรงผลักดันนะ คุณยายมาซอยปั้นนี่อายุเท่าใดแล้วครับ ปีนี้
70 กว่า
โอ้ 77 แล้วครับ ป๊าด 71 ครับพี่น้อง ว้าย อย่าลอยออกมามื้อนี้เด้อ 71 <laughs> นี่แหละครับ ซอยกันเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ ยายกับหลาน บ่นะ โอ้ย เฮ็ดได้เร็วอีหลีพี่น้องมึงนะ หมุนข้างๆ หลังข้างแล้ว นี่คือหัวหน้าครอบครัวที่แท้จริงพี่น้อง <coughs> บ่จำเป็นว่าผู้ชายต้องเป็นผู้ชาย หัวหน้าครอบครัวเด้อพี่น้องเด้อ ช้างเท้าหน้าย่อมเป็นเท้าที่สวยงาม เท้าหลังน่ะมันบ่ค่อยงาม เฮาเบิ่งไว้ครับ นี่คือเท้าหน้า ความสวยงามของเท้าหน้า
ยายก็ฝึกให้ลูก
หืม
ยายก็เฮ็ดคือกัน แต่ยายฝึกให้ลูก
บัดนี้ยายวางมือเฮ็ดให้ลูก ให้ลูกให้หลานเนาะ
วางมือให้ลูก
ครับ
หาให้เขา เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
ครับ
เป็นไง
จั่งใดพี่น้อง เบิ่งการบด การนวดของคุณพี่เพิ่น
เฮ็ดผู้เดียวพร้อมเด้ ยายก็เอาเอง ผมเอาเอง เอาเอง
โอ้ เฮ็ดแป๊บหนึ่งใกล้สิเต็มถาดแล้วพี่น้อง เต็มถาดก็คือยกไปตากแม่นบ่ครับนี่
แม่น
ตากสิใส่จักแดดครับนี่
แดดเดียว คันยามนี้แดด
ยามนี้ใส่แดดเดียวก็คือเรียบร้อย เก็บใส่ถุงเลยครับ แม่นบ่
มันแห้ง
พี่น้องผู้กินบ่ต้องห่วงนะครับ สะอาด ถูกหลักอนามัยแน่นอนครับ เบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดโลดพี่น้อง สะอาดแน่นอนครับ
เอา มาหั่นกัน อันใดน้อยๆ เอามาแย่ง มันต้องฝึกหา เก็บออกแล้ว คักๆ อยู่ เอามาแย่ง
อย่าลืมเด้อครับ นี่คือช่องการห้างมาเลาะครับ ทางช่องยูทูบครับ
ของนาเจ้าของบ่มีหรอก
โอ้ เต็มแล้วพี่น้อง โอเค มาเต็มถาดแล้วเอามาตากพี่น้อง นี่นะครับ ขั้นตอนการลงแผ่นพิมพ์เพิ่นว่า นี่แหละครับ หลังจากที่คุณพี่เพิ่นตำเพิ่นตากแล้ว เพิ่นสิมาบรรจุใส่ถุงไว้จั่งซี้ เพื่อเป็นออเดอร์ ถุงละเท่าไหร่ครับคุณพี่นี่
ถุงละ 100 แผ่น
ถุงละ 100 แผ่นเป็น โอ้ อันนี้ผสมงาพร้อมนี่พี่น้อง โอ้ ตอนเฮาตำเฮาบ่เห็นเนาะ แต่ว่าพอตากออกมาแล้วมันสิเป็น โอ้ สูตร พี่น้องเห็นบ่บาดนี้ อ๋อ ถึงเด้อ พุ้นน่ะ ตอนเฮาตำ ตอนเฮาเบิ่งเพิ่นตำเนี่ยบ่เห็นเด้ครับ บัดนี้มีงาพร้อม เพื่อสุขภาพพร้อมพี่น้อง ย่างออกมาหอมๆ เลยเนาะครับเนาะ ครับพี่น้อง นี่คือ 100 แผ่นพี่น้อง 100 แผ่น มีออเดอร์มารับเรียบร้อยเลยนะครับ เฮ็ดบรรจุไว้จั่งซี้
สั่งไว้
สั่งไว้ก็ต้องไปแพ็คให้เขาเจ้าไว้จั่งซี้แม่นบ่ครับ
สั่งไว้ใส่
มาฮอดก็คือหิ้วขึ้นรถเลยนะครับเนาะ แบบนี้ต่อเที่ยวเขาเจ้ามาเอาประมาณจักถุงครับนี่ ต่อเที่ยวนี่ครับ
ก็แล้วแต่ผู้สั่งไว้ ประมาณ 20 30 ถุงขึ้นไป
20 30 ถุงก็เท่ากับเทื่อละ 2,000 3,000 แผ่นพี่น้อง โอ้ โอ้ หลายหลายหลาย นี่คือยกมาให้ตัวอย่างให้พี่น้องเห็นซื่อๆ นะครับเด้อนี่ แต่ว่ายามผู้เขาเจ้ามาเอานี่ ต้องบอกว่าหลายกว่านี้แฮงครับ ครับ สำหรับการนำเสนอการเฮ็ดข้าวโป่งของช่องการห้างเนาะ ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่พี่น้องเข้ามาให้กำลังแรงใจ แล้วก็คอมเมนต์ ให้กำลังแรงใจทั้งผู้เฮ็ด ผู้ทำ ผู้นำเสนอนะครับ ให้พี่น้องเฮงๆ ปังๆ แล้วปรับยุคการใช้ชีวิตเบิ่งเทิงเฮ็ดข้าวโป่ง แล้วก็นำเสนอการชีวิตต้นแบบของคุณพี่ ถือว่าเป็นแม่บ้าน ถือว่าเป็นช้างเท้าหน้านะครับพี่น้อง นี่คือช้างเท้าหน้าตัวจริง บ่แม่นว่า